ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันในชั่วโมงที่สามนะคะ ลูกเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะ ในเรื่องร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนนะคะของหน่วยการเรียนรู้ที่หกในเรื่องนะคะ การเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ให้อยู่ในรูปทศนิยมค่ะนักเรียน ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ การเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ให้อยู่ในรูปทศนิยมเนี่ยมีแนวคิดสำคัญอย่างไรนะคะนักเรียนนะคะ ในการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ให้อยู่ในรูปทศนิยมเนี่ยเขาบอกว่าทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะคะ ที่มีตัวส่วนเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยซึ่งเศษนะคะซึ่งเศษส่วนนะคะที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยเนี่ยเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้นั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ จะมีจุดประสงค์นะคะ ในรูปของทศนิยมเนี่ยจะมีจุดประสงค์การเรียนรู้อยู่สองข้อก็คือว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยนักเรียนสามารถเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ในรูปทศนิยมได้นะคะ ข้อที่สองก็คือนักเรียนเขียนทศนิยมไม่เกินสองตำแหน่งในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้นั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนค่ะเรามาดูตัวอย่างนะคะในหนังสือ หนังสือแบบฝึกหัดนะคะป ห้า เล่มที่สองนะคะนักเรียนในหน้าที่สี่สิบเจ็ดนะคะ หน้าที่สี่สิบเจ็ดเนี่ยข้อที่หนึ่งใหญ่นะคะ ข้อที่หนึ่งใหญ่เขาบอกให้นักเรียนเนี่ยเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปของทศนิยม เขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่เขากำหนดให้นะคะ นักเรียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมนั่นเองค่ะ มาดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์บอกว่าร้อยละสิบแปดทีนี้เขาให้นักเรียนเนี่ยแสดงวิธีการ ทำให้อยู่ในรูปของทศนิยม มาดูวิธีทำกันค่ะ วิธีทำนะคะ ให้นักเรียนเขียนโจทย์ลงมาก่อนเลยนะคะ ร้อยละสิบแปดเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ว่าอย่างไรคะนักเรียนอ่าเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เท่ากับเศษสิบแปดส่วนหนึ่งร้อยนั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตค่ะ ส่วนหนึ่งร้อยก็คือทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ สองตำแหน่งนั่นเองนะคะ นักเรียนเคยเรียนมาแล้ว ถ้าส่วนสิบก็คือหนึ่งตำแหน่ง อันนี้ส่วนหนึ่งร้อยเพราะเราเรียนเรื่องร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ เราก็จะได้ทศนิยมสองตำแหน่งก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งแปด เราก็ตอบ ศูนย์จุดหนึ่งแปด เลยค่ะ ไม่ได้ยากเลยนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนเรามาดูตัวอย่างข้อที่สามกันค่ะ ตัวอย่างข้อที่สามนะคะ บอกว่าร้อยละเจ็ดสิบเอ็ด ร้อยละเจ็ดสิบเอ็ดอ่ะมาดูวิธีทำค่ะ เขียนโจทย์ลงมาก่อนเลย ร้อยละเจ็ดสิบเอ็ดเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าอย่างไรคะนักเรียน ก็ได้เท่ากับเศษเจ็ดสิบเอ็ดส่วนหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ ส่วนหนึ่งร้อยถ้าเป็นเขียนเป็นทศนิยมก็จะได้ทศนิยมสองตำแหน่ง เอาเศษค่ะมาเขียนเป็นทศนิยมค่ะ ได้เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียนข้อที่ห้าค่ะ หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาดูวิธีการทำให้อยู่ในรูปของทศนิยมค่ะ เราก็เขียนโจทย์ก่อนนะคะ หกเปอร์เซ็นต์ เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ว่า เศษหกส่วนหนึ่งร้อย ทำให้อยู่ในรูปของทศนิยมที่เป็นทศนิยมสองตำแหน่งได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก นั่นเองค่ะ เราก็ตอบเลยนะคะ ศูนย์จุดศูนย์หก ตอบเป็นเลขไทยนะคะนักเรียน ให้นักเรียนขีดเส้นใต้ให้คุณครูด้วยนะคะ ในคำว่าวิธีทำและคำตอบนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนมาดูข้อที่เจ็ดกันค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้ว่าอย่างไร มาดูวิธีทำกันค่ะ ลอกโจทย์ลงมาค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ว่า เศษห้าสิบส่วนหนึ่งร้อย ทำให้เป็นทศนิยมได้อย่างไรคะ ได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะคะ หรือ ศูนย์จุดห้า ก็ได้นะคะ ตอบ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ค่ะ อ่า ข้อที่หนึ่งใหญ่ก็จบไปแล้วนะคะ จากตัวอย่างข้อคี่ที่ครูยกให้ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ให้นักเรียนทำข้อคู่เอง สอง สี่ หก แปด ไม่ได้ยากค่ะ นักเรียนดูจากตัวอย่างที่ครู ยกตัวอย่างให้นะคะ แล้วนักเรียนก็ลองทำข้อคู่นะคะ อย่าลืมจดตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างให้ข้อ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ลงใน หนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ด้วยนะคะ ต่อไปนักเรียนเรามาดูหน้าที่ สี่สิบแปด ค่ะ เป็นตัวอย่างในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มที่สอง เล่มเดิมค่ะ แต่เปิดไปหน้าที่ สี่สิบแปด ค่ะ นักเรียนเป็นข้อสองใหญ่นะคะ ข้อที่สองใหญ่เขาบอกให้นักเรียนเนี่ยเขียนเศษส่วน ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ จงเขียนในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำ ซับซ้อนอีกนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ยากนะคะ นักเรียน อ่ะมาดูตัวอย่างกันค่ะ นักเรียนข้อที่หนึ่ง ร้อยละสิบห้า ร้อยละสิบห้าทำอย่างไรคะ เขียนโจทย์ลงมาก่อนค่ะ ร้อยละสิบห้า เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่าอย่างไร ก็ได้เท่ากับเศษสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย ทีนี้นักเรียนดูค่ะ การทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ นักเรียนต้องดูว่ามีจำนวนนับใดที่สามารถหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วน ต้องเป็นจำนวนนับเดียวกันนะคะ ในการหารเศษส่วน ข้อนี้คะจำนวนนับใดคะหาร เศษสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย อ่าจำนวนนับนะคะอ่าจำนวนนับนี้นะคะอ่าเศษสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยถ้าเราทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ จะได้เศษสามส่วนยี่สิบ นักเรียนอาจจะงง เศษสามส่วนยี่สิบมาได้อย่างไร ก็คือเราทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ นักเรียนดูนะคะ เรานำเศษสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย หารด้วยเศษห้าส่วนห้าค่ะ สิบห้าหารห้าได้สาม หนึ่งร้อยหารห้าได้ยี่สิบได้ยี่สิบนั่นเองนะคะ ก็เลยได้คำตอบที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะนักเรียนก็คือเศษสามส่วนยี่สิบค่ะ อ่ะทีนี้นักเรียนมาดูนะคะร้อยละสามสิบสองร้อยละสามสิบสองทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำได้อย่างไรมาดูวิธีทำค่ะเขียนโจทย์ลงมาร้อยละสามสิบสองนะคะเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนก็คือได้สามสิบสองส่วนหนึ่งร้อยถ้าเราทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำข้อนี้จะตอบเศษแปดส่วนยี่สิบห้าเศษแปดส่วนยี่สิบห้าได้มาอย่างไรได้มาจากนะคะเราจะ นำเศษ สามสิบสองส่วนหนึ่งร้อยเนี่ยหารด้วยเศษสี่ส่วนสี่คือเราจะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำสามสิบสองหารสี่ได้เท่ากับแปด หนึ่งร้อยหารสี่ได้เท่ากับยี่สิบห้าเราก็เลยตอบนะคะข้อนี้ก็เลยได้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือเศษแปดส่วนยี่สิบห้านั่นเองค่ะนี่คือที่มานะคะ บางคนอาจจะงงถ้าครูไม่บอกที่มานักเรียนอาจจะไม่รู้ว่านี่มันมาได้อย่างไรนะคะ อ่ะต่อไปค่ะนักเรียนมาดูตัวอย่างข้อต่อไปตัวอย่างข้อต่อไปคือ โจทย์บอกว่า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ข้อที่ห้านะลูก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เขียนให้อยู่ในรูป เศษส่วนได้ว่าอย่างไรคะนักเรียนวิธีทำค่ะได้เท่ากับเศษห้าสิบสองส่วนหนึ่งร้อยใช่ไหมคะถ้าเราทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็จะได้คำตอบเศษสิบสามส่วนด้วยยี่สิบห้ามาดูซิว่าเศษสิบสามส่วนด้วยยี่สิบห้าเนี่ย ได้ว่าคือเราเอาอะไรมาหาร เราก็นำเศษห้าสิบสองส่วนหนึ่งร้อยนะคะหารด้วยเศษสี่ส่วนสี่ ห้าสิบสองหารสี่ได้เท่ากับสิบสาม หนึ่งร้อยหารสี่ได้เท่ากับยี่สิบห้าก็เลยได้คำตอบเท่ากับเศษสิบสามส่วนยี่สิบห้านั่นเองค่ะ มาดูข้อต่อไปค่ะนักเรียนข้อต่อไปนะคะข้อที่เจ็ด หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะทำให้อยู่ในรูปแบบเศษส่วนอย่างให้อยู่ในรูปแบบเศษส่วนก่อนจะเขียนให้อยู่ในรูปแบบเศษส่วนได้เท่ากับเศษหกสิบสี่ส่วนหนึ่งร้อยถ้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้เท่ากับเศษสิบหกส่วนยี่สิบห้าเศษสิบหกส่วนยี่สิบห้าได้มาอย่างไรเราก็นำเศษหกสิบสี่นะคะส่วนหนึ่งร้อยเนี่ยหารด้วยเศษสี่ส่วนสี่ หกสิบสี่หารสี่ได้เท่ากับสิบหกนะคะหนึ่งร้อยหารสี่ได้เท่ากับยี่สิบห้าเราก็เลยได้คำตอบนะคะก็คือเศษสิบหกส่วนยี่สิบห้านั่นเองนะคะนักเรียนเป็นยังไงคะเรื่องนี้อาจจะยากสำหรับนักเรียนนิดนึงแต่ว่าถ้านักเรียนตั้งใจ หรือว่าดูดีๆเนี่ยมันไม่ยากเลยแค่นักเรียนหาตัวเลขใดที่สามารถ หารตัวเศษและตัวส่วนได้ต้องเป็นจำนวนนับที่เป็นจำนวนเดียวกันเท่านั้นนะคะแล้วมาดูว่าเอ๊ะเมื่อเราหาเสร็จแล้วเนี่ย เศษส่วนที่เราหาได้แล้วเนี่ยยังมีตัวเลขใดตัดทั้งเศษและส่วนได้ไหมถ้าไม่มีแล้วนั่นแหละเขาเรียกว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเศษส่วนอย่างต่ำก็คือเศษส่วนที่สามารถนำแม่หนึ่งเท่านั้นนะคะนำหนึ่งเท่านั้นมาหารได้แต่นำตัวเลขอื่นหารไม่ได้ทั้งเศษและส่วนอันนั้นแหละเขาเรียกว่าเศษส่วนอย่างต่ำนะคะนักเรียนหวังว่าข้อที่เหลือนะคะข้อที่สองข้อที่สี่ข้อที่หกและข้อที่แปดนักเรียนคงทำกันได้นะคะ อ่ะทีนี้ค่ะนักเรียนนักเรียนมาดูนะคะเราก็จบไปแล้วเนาะในเรื่องการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ในรูปของทศนิยมเรามาดูซิว่าสิ่งที่เราเรียนในวันนี้เราสามารถสรุปบทเรียนในเรื่องนี้ได้ว่าอย่างไรอ่าบทเรียนในเรื่องนี้ก็คือนะคะเขาบอกว่าทศนิยมสองตำแหน่งนะคะเราสามารถเขียนนะคะให้อยู่ในรูปเศษส่วนที่มีตัวส่วนเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยซึ่งเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยเราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้นั่นเองค่ะ ภาระงานของนักเรียนในวันนี้นะคะก็คือในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่สองในหน้าที่สี่สิบเจ็ดข้อที่หนึ่งใหญ่ให้นักเรียนทำข้อคู่ก็คือข้อสองข้อสี่ข้อหกและข้อแปดแล้วก็ในหน้าที่สี่สิบแปดนะคะให้นักเรียนทำข้อที่สองใหญ่นะคะข้อคู่เหมือนกันข้อสองข้อสี่ข้อหกและข้อแปดนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการ สอนในเรื่องการเขียนทศนิยมไม่เกินนะคะไม่ใช่ไม่ใช่นักเรียนในเรื่องของ การเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ให้อยู่ในรูปของ อะไรคะทศนิยมนั่นเองนะคะแล้วเรา มาเจอกันในคาบต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ